สวัสดีค่ะยินข่าวพี่น้องอบกระดูกหมูอ่อน แซ่บแซ่บตำแจ่วบักพริกยิบเบิ่งนะ พริกหน้าโดกบ่เพิ่นได้มา เพชรเป็นเพชร
ที่บนดินนี่นะ ไม่รู้นรกสวรรค์หรอก อืม
บ่มีงานนะ
อืม
ออกบ่าย
อะไรรู้ไหม
อืมอืม
อืม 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 ไผจับแห้งก็โดนนะงานเนี่ย
อืม
จำแห้งทั้งไรกับความไปทั้งอ่ะ อบแห้งอันนี้จะบ่มีน้ำจำ แจ่วนี่ก็เพชรพะโล้เฮ็ดเองเพชรเอง เพชรก็ของพ่อใหญ่จอยปลูกอีพอ
อืม แล้วเป็นคนจะหายเลย
อืม
อืมเจ้า แล้วเป็นคนจะหาย ลุงอ่ะ
นุ่งไหนพี่อะ
แต่ลุงอย่า
อืม
บอกเพื่อน
อืม
อืม บ้า มึงเรียกพี่ลูกมึงก็ต้องเรียกลุง มาให้เรียกน้องยายอ่ะ อืม
ทำไป
โอ้ทำไมมันขัน
เห็นบ่
ทั้งเพชรทั้งแสบแสบกระซึ้งสว่าง
อืม
โอ้ยเจ้าได้บ่มาจำดอกเพชรปานนี้ค่ะ
บอก
ไม่จำแนะนำอบแล้วก็พอ ไม่ยอมพอ
อืม
อืม บอกว่ามึงมาเก่า
ว่าสิซื้อแบบนี้ไม่พี่น้อยได้เขากินบ่ได้ยังมีแต่กระดูกอ่อนหลายมันบ่มีเนี่ย
อืม
มันถูกกว่าไง
มันก็อ่อนอยู่บ่
อ่อนตัวยำกุดกุดกุด
ตาอะไรยังเหมือน
อยู่ทางใต้นะจะไปตาก
อืมมึงเผาแล้วตาเลย เดี๋ยวก็ว่าฝนตก
ตาบ่โลกผู้ดีมัน
อืม ถึงเครื่องหลังคามีลมแน่นี่แหงไว้
ที่อยากเห็นนะ
ตากไว้หน้ารถก็ได้
จะกับไปเฮียเสด็จจะละโอ้
อืมตั้งรถ
เนื้อหนักมันหน่อยใช่ไหมเจ็บเนื้อ
ตากไว้ข้างล่างก็ได้
นี่หรอ
อืม
น้ำเกลือ
อืมเปื่อยดีเนาะ
อืมเติมน้ำท้องเทือมันก็เนาะ
อืม
อบทานแล้วก็เติมน้ำท้องเทือ
ลุงน้องเราได้อยู่แล้ว
อยู่บ้านอีกแล้วเหรอ
ในแดนหับอยู่แล้ว ดูง่ายขนาด ตัวเขา พอยิงเขาสองขามเลย กินสองดอก
มันมันบ่หยังมันเนาะ
หืม อ๋อยำกึก
ใครแน่นอนรางฝ่ายไปพายไป
ๆอ๋อยำแบบนี้
อยากกันยังไม่อยาก
นี่ขนาดบ่ได้รถเอาหนุ่มยังอยู่อ่ะ
นะ เอาไป
จับเงื่อนไว้
เผ็ดค่ะ พี่น้อยนะมาอู้ขยะแต่ยังแหนมเอ้ยกว่า จะหอมแดงแค่เจียวอันนี้ เดี๋ยวจะคิด
แล้ว แล้วแบบ ก็อันนี้ สามมอเตอร์ไซค์
อืม
รถมารถแบบหนาหัวบอกเนี่ย
หืม
เขาเคยอมหัวเนาะ
อืมไม่ให้อมหน่อย
อยู่เนาะ เลยเปื่อย
จำจำเยอรมันอ่ะ แซ่บบ่คือเงียบเนี่ย
แซ่บแซ่บ
ไอ้หนามันกินไปซึ่งไป
อร่อยน้ำตาจะไหล
อืม
กินไม่เป็น
กินมาเป็น ที่ป้ามันกินปนปลาให้กินมาเป็น นี่ปนไทยมันกินอ่ะ
อืม
นั่งนั่งหาอยู่
มันเอาเลย
คำสุดท้ายเลย กินไปน้ำตาไหลไป
มาก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ